สวัสดีครับ วันนี้ พัสดุมาส่งนะครับ เป็น รองเท้าใส่เล่นรองเท้าแตะนะครับรองเท้าลำลองของแบรนด์อะไร ที่เขาใส่กันนะ แบรนด์เหรอเป็นแบรนด์ได้ด้วยเหรอ posee โพอะไรนั่นแหละ
บอกประวัติมันก็ไม่ต้องมีน้ำเดิมอยู่แล้วไง
posee นะครับไซส์38อุ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ แสดงว่าพี่ต้องเอาไซส์36 37นะเนี่ย อันนี้3ไซส์38แสดงว่าฉันเป็นผู้หญิงเท้าเล็ก ฉันจะต้องเอาไซส์เล็กกว่านี้ อ้ายคุณเท้าสกปรกคุณจะมาใส่ของฉันได้ยังไง พี่ขอพยายอด้วยนะคะ เออ ก็ได้อยู่นะ เอ้ย สวย สวยนะครับ169 บาท ลดแลกแจกแถมใน TikTok หรือว่า Lazada นี่แหละไม่รู้ เออ นี่แหละ สวยนะครับ นั่นนะ นุ่มนุ่มนุ่ม อุ๊ย จะบอกว่ามันนุ่มมันฟู มันบินได้ด้วยอ่ะ